3เจอกันไว
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีจังหวัดและวิถีเรียบง่ายครับพี่น้องครับเราเดินทางมาอีกเหมือนเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้องครับ มาตามซองที่ 11 มิติใหม่นะครับพี่น้องครับของตำลาวข้ามโขงนะครับวันที่ 13 มิถุนายน 2561 ครับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับอยากรู้ว่ามาดูกันว่าช่างจรวดจะชอบตัวไหนเน้นตัวไหน
ครับวันที่ 13 มิถุนายน
ไปตามครับพี่น้องครับ
2511 ลาวพัฒนานี่ครับ79 98 76 หรือ
ซองสุดท้ายใช่ไหม
68 ตัวนี้ครับ รอบสุดท้ายแล้ววันที่ 13 มิถุนายน 2511 ลาวพัฒนาลาวล้วนๆครับ
ช่างจรวด
ลาวตรงๆ
ชอบตัวไหนเป็น เน้น
798
798
ครับผม
ถ้าเป็น2ตัวคือ79
7 79 หรือไม่ก็ 98 68
คือสามารถสี่ตัวสามารถออกได้ทุกรอบ
ทุกตัวใช่ได้ทุกรอบ
แต่เราจะ
หรือท่านใช่เน้น
เน้นแต่ละรอบก็คือวนไปเรื่อยๆเจอกันไว้นิดนึงเนาะ
คุณไปเรื่อยใช่ครับรอบนี้เจอกันไวนิดนึง กระชับขึ้นนิดนึง
แล้ว
รอบนี้ก็คือ
พี่น้องก็จะรวยขึ้นรวยขึ้น
รวยขึ้นขึ้น
<laughs> รวยขึ้นกว่าเดิม
โอเคครับผมครับโชคดีโชคดีสาธุสวัสดีครับ
ก็เลยเฮงๆปังๆครับขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทาง
ครับพูดแล้วมีความสุขเหลือเกินเลย
FC นะครับพี่น้องครับกับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายนะครับพี่น้องครับต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ครับผม คือมันได้ลุ้นตลอดอ่ะ ครับก็ถือว่าเคยแตก3ตัวมา10รอบอันนี้รอบที่11ครับเรามาลุ้นกัน
ครับ มาลุ้นกัน
ตอนแรกผมว่าจะไม่ไปเอาว่าจะพักก่อนเพราะว่า จะเอาไงดีเนาะ
FC
แต่ FC พอจะถึงวันที่4เนี่ยวันที่2เนี่ยที่1เนี่ยเริ่มโทรมาแล้วช่าง อยากได้2รอบแรกมากอยากได้รอบแรก2ที่11รอบแรกมาก
ใช่
ผมก็งั้นได้เดี๋ยวถ้ามาผมก็เช็คเสียงดู มันก็โทรมาหลายคนมาช่าง2ที่11มาหรือยัง
ครับ
ถ้าอยากได้ผมในฐานะที่เป็นสะพานบุญเนาะเป็นโยมอุปถาก
โอ้
หลวงพระอาจารย์ก็จะนำมาให้แต่ผมไม่มีสิทธิ์ซื้อได้เลย
ครับ
ถ้าใครซื้อฝากซื้อแทนด้วย
<laughs>
<laughs> ผมซื้อไม่ได้พระอาจารย์ไม่ซื้อ ครับก็ถ้าใครซื้อก็ซื้อฝากผมด้วยตัวละนิดหน่อยก็ได้
ครับ
ครับอย่าปล่อยพึ่งไปเล่นเยอะถ้าเราใหม่ก็พึ่งเล่นน้อยๆไปก่อน
ครับ
ครับเล่นพอสนุกสนาน
ตามกำลังใจตามกำลังเนาะ
ครับ เล่นตามกำลัง
ก็เหมือนเราพัฒนาบอกว่าเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน
ตาม เล่นเพื่อความเพลิดเพลินได้ค่า
เพลิดเพลิน
มาม่าปลากระป๋องกับข้าวค่าลูกไปโรงเรียนอย่าไปเล่นเยอะ
ครับ ครับผม ครับผม
ไม่แนะนำให้เล่นเยอะก็คือ เป็นเลขที่แบบรัฐบาลเราก็ทำให้เล่นเนาะเป็นเลขที่ถูกต้องนั่นเป็นรัฐบาลลาวเราก็เล่นแค่นิดหน่อยข้าว คิดว่าเป็นยายุทธนะแล้วกันเล่นคลายเครียด
แต่เราก็ไม่ได้ส่งเสริม เรา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ไม่ได้เสริมเลขการพนันไม่ใช่ว่าช่างจดมาแนะนำให้เล่นมันไม่ใช่อันนี้คือเป็น
ครับ
แค่แนวทางถ้าท่านชอบก็เล่นไปนิดหน่อยถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
ครับ
คืออย่าตำหนิกันอย่าว่ากันเลยผมก็ไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหนไม่รู้ว่าเลขออกไหนจริงๆทุกครั้งที่เลขเข้าด้วยบุญของท่านของพระอาจารย์กับคนที่ซื้อเพราะผมไม่สามารถที่ซื้อได้ผมแค่ เป็นโยมอุปถากที่ขาดเหลืออะไรผมก็จะช่วยพระอาจารย์ขาดเหลือก็จะไปช่วยขาดเหลือให้พระอาจารย์บอกเงินไม่พอผมก็ช่วย
ครับ FC บางท่านก็บอกว่า อาจจะบุญยังไม่ถึงแค่ไปอยู่แต่ไม่ลืมเสี่ยงโชคก็มี
ใช่ใช่
ครับลืมบางคนวันที่ออก79557คนซื้อไม่ทันเนี่ยเป็นพันก็มี
โอ้โห
ซื้อแล้ว ปิดก็ปิดก็ปิดก็ปิดเลขดังมากเลยช่วงนั้นดังซองที่10นี่เป็นซองที่ดังมาก
ครับ
จนซองที่11เขาบอกว่าถ้างั้น ปล่อย3ตัวไปเลย
โอ้โห
FC บางคนเขาบอกว่าเพิ่งทำไมเพิ่งเห็นอะไรอย่างนี้ครับใช่
เพิ่งเห็นมึงอะไร
ครับ
นี่นะครับ
ผมก็ไม่ค่อยได้ดูคือพันหลังพ่อไม่สบายด้วยนะเราไม่ค่อยได้ดูก็ขอโทษ FC ด้วยที่รับสายไม่ทันไม่ได้รับสาย
อ๋อ ครับ
เลยติดภารกิจต่างๆแต่ว่าทุกครั้งถ้าถึงรอบผมก็จะทุกวันนี้จะเอามาให้เลย
เป็นไง
ก็คือเพื่อเห็น
อืม
FC ชอบแล้วก็คือ ขอบคุณ FC ที่ผิดถูกก็ไม่เคยว่ากันมีแต่ให้กำลังใจก็ขอบคุณ
ครับ
FC มากๆที่ให้กำลังใจมาตลอด ถึงเลขจะมีเคลื่อนมีเข้ามีหลุดแต่คนก็ให้กำลังใจแต่ทุกครั้งก็จะเข้าตลอดแหละครับไม่พลาดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซองที่ 11มีอะไร
ครับ FC ทุกท่านพร้อมหรือยังครับพี่น้องครับเตรียมตัว
พร้อมแล้วก็มาลุ้นกัน
นะครับพี่น้องครับ
นี่เป็นเลขที่พระอาจารย์ให้มาไม่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้
กดทิ้งลุกเลย
มิติใหม่
มีปีใหม่
มิติใหม่3ตัว
เปิดเรียบร้อยครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันแคบแคบแคบครับพี่น้องครับซองีละล้าน
ครับน่ซองล้านซองที่ 11
ซองที่11
914กับ647แล้วก็253กับ798
โอ้
มีแค่นี้4รอบ ก็คือนี่ลาวพัฒนาตรงๆล้วนๆไม่มีนอยไม่มีไทย
โอ้ไม่มีอะไรปนเลย
ไม่มีปนเพราะ FC ให้ต้องการแบบนี้
ครับพี่น้องครับ
ถ้า6ก็เป็น 9ก็ได้อันนี้9ก็เป็น 6อันนี้9ก็เป็น6ก็ได้คือถ้า9
ไม่ อ่า
6เนี่ยชอบสลับกัน ครับเพราะว่าปกติจะมาแค่2ชุดตัวนี้ อันนี้ก็จะมาแค่4ตัวเนาะแต่ถ้าเราตัด64กับ47กับ79กับ98ก็มีค่าเท่ากัน
อืม
ถ้าใครไม่ชอบ3ตัวตัวนี้ คือตัดเหมือนเดิมเลขลาวจะมีค่าเท่าเดิมคือตัวแรกจะมี3ตัว2ชุดกับ2ตัว4ชุดถ้าเราตัดตัวนี้64 47 มีค่าเท่ากับ2ตัว2ชุด
ครับ ครับผม
7 7 9 9 8 2ชุดนี้ก็เลยตัดปัญหาคือบอกว่า2ตัวได้น้อย FC ว่าพอ3 ตัว
อืม
ผมมิติใหม่เป็นซองที่11ที่มิติใหม่ต่อไปก็จะปล่อยประมาณนี้ไม่มี2ตัวแล้ว
มิติใหม่นะครับ สี่รอบนะครับ
4 รอบไม่จะไม่มี6รอบ
สี่ อืมสี่
ก็คือวันที่6 6 9 11 13 6ถึงที่13
มีรอบแรกนี่มีเน้นๆให้ช่างชอบตัวไหน
รอบแรกที่ใดที่ใดมาทุกที
มาทุกที
รอบแรกถ้าผมชอบตัวนี้เป็นตัวหลัก
โอ้โห
อืม
914
ตัวหลักนะครับ
ครับถ้าเป็นตัวรองก็ตัวนี้
เน้น
อืม
ที่ตัว
ๆ
เนี่ยแต่ 96
หมายถึงว่าตอนนี้คือรอบแรกวันที่6
วันที่6เนี่ย6 มิถุนายน 68ถึงวันที่13
ครับ
6 9 11 13วันที่16เดี๋ยวเรามาที่15 16เราไปเจอกันอีก
ครับผม
16เดี๋ยวเราได้ลุ้นอีกครับ
ครับวิธีการเสี่ยงโชคเนาะ
ครับเนี่ย
เพราะใบหนึ่งนี่สามารถเล่นได้
4รอบ
สี่รอบเนาะ
ครับรอบก่อน6อันนี้ก็เป็นมิติใหม่ไปแล้ว4รอบเพราะว่าเราจะชับขึ้นจะได้เจอกันบ่อยขึ้น
เป็น ครับผม
นี่ครับใครชอบก็จัดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนหรือว่าดูไปก่อน
ครับพี่น้องครับ
ครับ
ชุดแรกตัวแรก
14
914
ถ้าตัดก็ตัด 91ชุดที่2ก็647ถ้าตัดก็ตัด 64หรือ94
91 โอ้ หมายถึงว่าตัวตัดนี่หมายถึงว่าขีดเส้นไว้
ขีดเส้นไหวเพราะลาวเขาจะให้ตัดหน้าอย่างเดียวเป็นเลขมาจากฝั่งลาวตรงๆหลังใช่ไหมเขาจะตัดเองหรือไม่ตัดก็ได้
ด้านล่างเนาะ อืม ไม่ตัดหลังใช่ไหม
แต่ส่วนมากที่เข้ามาตัดหน้าหมดเลย
อืม ตัดหน้าครับ
นี่อันนี้เรื่องจริงนะตัดหน้าเข้าหมดที่เข้า79 ก็
914 914หรือ614
ใช่ครับ
ช่างบอกว่า ชอบมากเลย
ใช่914หรือ 614รอบแรกแล้วก็253กับ798ก็รอลุ้นอาจจะเป็นวันที่9ที่11
รอบแรก
13ก็ได้คือ 4วันเนี้ยมีลุ้นทั้ง4วัน
อืม อ่า
ครับ
ครับ
ก็คือเป็นแนวทางนะครับ FC เราคอยมาแล้ว
อื
ครับ
มมาแล้วซองที่11 เนาะ
มาแล้วครับ
ไม่มีนอยไม่มีไทยลาวล้วนๆ
ลาว
เราล้วน
ลาวตรงๆครับ
ลาวล้วนๆครับ
ๆสามตัวนะพี่น้องเนาะ
มา เราตามตัว ก็คือเป็น เลขของพระอาจารย์ที่ให้มาแบบ เพราะเลขนี้มีความหวังเพราะว่า ทองที่11เนี่ยมัน FC
มันเป็นมิติใหม่
มิติใหม่ครับ
แล้วก็เปิดใหม่ด้วย
เหมือนเปิดใหม่เหมือนนับหนึ่งใหม่ด้วย
นับหนึ่งใหม่
ครับ
ต่อไปก็จะมีแต่3ตัวอย่างนี้ใช่ไหม
มีแต่3ตัว FC บอกว่า2ตัวออกน้อย
แน่นอน
แต่ได้น้อย
แน่นอน
เอาน้อยเอา3ตัวดีกว่า1 บาทยังได้เยอะเลยว่าไงเอาก็เอาผม
ครับเอา
พระอาจารย์ บอกว่าขอ3ตัวตรงๆดีกว่าแบบเนี้ยแบบ FC ขอจริงๆ
ครับผม
ท่านก็จัดให้ว่าแต่ว่า คือปล่อยไปงี้ก็ผิดถูกที่ว่าพระอาจารย์แล้วกันว่างั้นก็ คือ FC ไม่เคยว่าเลยก็ขอบคุณมากๆครับก็คือเป็นทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
ใช่ส่วนมากจะไม่ค่อยว่านะ นี่ ครับเขาก็รู้ว่าเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
โอ้ผมก็ไม่รู้ออกตรงไหน
<laughs>
ถ้าผมรู้ผมก็ซื้อแต่ผมพระอาจารย์ให้ผมซื้อ
โปรดวิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ใช่ครับต้อง กดใครที่มาดูซองที่11ก็ถือเป็นมิติใหม่
ใช่
ขอบคุณ FC ที่มาดูช่องวิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านที่ติดตามกันมาตลอดไม่เคยทิ้งกัน
ใช่ครับท่าน
รักช่างจรวดเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่เหมือนน้องแล้วก็ติดตามช่องวิถีชาวบ้านคนที่หาเลขให้
ครับ
ครับเนี่ยคนที่หาสองคนเนี้ยคือมาติดตามตลอดเลขซองล้านเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ติดตามตลอดใครอยากดูคนถามมี FC คนว่าอยากดูช่องไหนดูติดตามช่องบอกว่าวิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านที่ติดตามตลอดผิดถูกเราไม่ว่ากันเป็นกำลังใจให้กันแต่ส่วนมากจะถูกกว่าผิด
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมครับ
มันก็เลย
ครับ
ได้เป็นซองที่11มา
แล้วก็ต้อง ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรื่องก็ต้องขอขอบคุณ FC เนาะ
คุณ FC
ที่โอนตังมาให้คนละเล็กคนละน้อยทำบุญเนาะท่านเนาะ
โอนตังใช่เรา ด้วยกันครับ
ครับนั่นแหละ
ว่าทุกบาททุกสตางค์ก็คือมอบให้พระอาจารย์กับลูกศิษย์ท่านที่ดูคลิปอยู่ทุกคลิปเขาจะดูหมดเลย
ยังไงก็ ครับ
ครับดูหมดเลยว่าถ่ายกี่คลิป แล้วว่า FC ร่วมบุญเท่าไหร่ก็จะเป็นถวายพระอาจารย์ส่วนมากจะเป็น
ครับผม
ดินให้เขาไปซื้อหินดินปูนทราย
โอ
แล้วก็กำลังทำวัดอยู่เป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็ที่ทำได้คือธูปเทียน
้ ครับ
เพราะท่านเป็นวัดป่าขอบคุณ FC ที่ได้ร่วมบุญก็คือสาธุและช่างจรวดแล้วก็ช่องวิถีเรียบง่ายที่บ้านก็อนุโมทนาให้ FC
ครับ
อนุโมทนาร่วมกันได้บุญร่วมกันครับ
ครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็ให้ช่างจรวดให้พร FC ในการเปิด
มิติใหม่ซองที่11
มิติใหม่ซองที่11
ก็ขอให้ FC ที่ติดตามชมซองที่11เนี่ยครับ เอาไปแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วก็ คือให้มีโชคมีลาภทุกท่าน
ครับ
ครับก็ดูไปเรื่อยๆก่อนก็คือซื้อแต่ซื้อตาม ที่เราทุนทรัพย์เราที่มี
ตามกำลังเนาะ
กำลัง
ตามกำลังเราที่มีแล้วก็ค่อยดูไปซื้อไปครับถ้าตัดก็ให้ตัดหน้าเลขเราเน้นตัดหน้าแล้วตัดหน้าไม่เคยพลาด
ส่วนมาก
ส่วนมากจะออกตัดหน้าตลอดเลยว่าให้เน้นตัดหน้าถ้าเป็น69ก็กลับด้วย
โอ้ ครับ
ครับถ้าตัวที่เน้น อาจจะเพิ่มนิดนึงตัวที่ไม่เน้นก็อาจจะลดหย่อนลงมาครับอย่าไปซื้อเท่ากันหมดครับซื้อตัวเน้นก็คือเต็ม
ครับผม ครับ
ตัวที่ไม่เน้นก็อาจจะครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ถ้าเราชอบนะ
ครับผม
คือถ้าเราไม่ชอบก็
ก็ผ่านเลย
ดูก่อนผ่านก่อนดูก่อนแต่เดี๋ยวหมอเสียดายทีหลัง
ว่ากันนะ คน ครับ
จะได้หลังเพิ่งเห็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับโอเคใช่เอา FC ทุกท่านก็โชคดีรวยๆทุกท่านครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียกว่าก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางดีๆกับ
FC ก็มา
FC เนาะ
ครับผม
ถึงจะอยู่ใกล้อยู่ไกลจริงๆยังไงเราก็ต้องมาเพราะว่าพี่น้อง
ใช่ครับ
FC รอคอยเนาะ
ครับรอคอย
ครับผม
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับแล้วก็ FC เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอให้เปิดซองแรกเข้า3ตัวตรงๆเฮงๆทั่วโลกทั่วประเทศไทยสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ